ความสวยโดดเด่นของเจ้า Suzuki Swift คันนี้ ก็คือในส่วนของอะไหล่แต่งจากโรงงานนี่นะนั่งสะดวกสบายเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างแท้ true เลยต้องบอกเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริง ถ้าเป็น 0% ผ่อนเลย 7,000 กว่าบาท บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคย ก็แปลว่าจะมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถกลุ่ม Eco Car ที่บอกเลยว่าให้ความสวยโหหล่อถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลย Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.2 ตัว GL โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรถปีใหม่มาก ๆ เพราะว่าตัวรถของเขาเป็นปี 2019 แล้วก็การใช้งานอยู่เพียง 26,000 โลเท่านั้น โอ้เป็นไง ทั้งปีทั้งขนาดไมล์รถนี่ถูกใจอย่างแน่นอน แล้วก็ความสวยโดดเด่นของเจ้า Suzuki Swift คันนี้ ก็คือในส่วนของอะไหล่ของเขาเรียกได้ว่าอะไหล่แต่งจากโรงงานนี่นะ เป็นสเกิร์ตของซันโตแล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแต่งออกจากโรงงานอย่างแท้จริงนะ ก็คล้ายๆกับตัว Sport Edition ที่ Suzuki Swift ของเขานั้นมีแหละ แต่ตัวรุ่นนี้จะเรียกต่างกันเท่านั้นเอง ในส่วนของเอกลักษณ์ของเขาก็ในส่วนของโลโก้ Suzuki กระจังหน้าแบบใหม่ มาพร้อมกับนี่เลยนะ LED Daytime Running Light ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับอะไหล่แต่งก็จะมีตัวกู่ซุ้มล้อ แล้วก็มีไฟทับทิมอยู่ทางด้านข้างของตัวรถ แต่ตัวล้อของเขาถ้าใครไปเปลี่ยนแม็กสักนิดนึงก็จะให้ความหล่อโดดเด่นเป็นสไตล์ของเขานั่นเอง เรียกได้ว่าคันนี้แค่เปลี่ยนแม็กก็หล่อแล้วนะอ้าว มาเดี๋ยวมาดูด้านข้างด้านรอบๆคันรุ่นนี้นะ แต่งด้านข้างยังไม่เท่าไหร่ตัวนี่สปอยเลอร์แบบนี้เรียกได้ว่าคุ้มมาเลยเป็นสีดำตัดกับตัวสีขาวของตัวรถ ตัวขนาดเครื่องยนต์รุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เขาเรียกว่า Duo Jet เนาะแล้วก็มาพร้อมกับนี่เซ็นเซอร์ ถอยหลังให้ 2 จุด นี่แบบนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุด อันนี้เป็นอะไหล่แต่งนะไม่ใช่ท่อของจริง แต่ท่อจริงอยู่ด้านล่าง ก็เรียกได้ว่ารถสวยเลย อ่ะตัวไฟรุ่นนี้เป็นไฟแบบ LED นะ ไฟหลังเป็นแบบ LED แบบนี้เลย ไปดูด้านในตัวรถกันนะครับ รุ่นนี้ตัวกุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะ ก็เปิดปิดด้วยสวิตช์ แบบนี้เลยนะครับ เปิดเข้ามารุ่นนี้ภายใน ยังบอกก่อนว่ายังเป็นเบาะผ้าอยู่ แต่สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะ เป็นเบาะหนัง แต่ความโดดเด่นของตัวรถเขาก็คือในส่วนของเขาเรียกคอนโซลที่จะมีไม่ว่าจะคอนโซลหรือแผงด้านข้าง ถ้าคุณสังเกตเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้ให้ความโดดเด่นของตัวรถอ่ะโอเค ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับคอนโซลที่มีสีขาว ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับโอเค อย่างที่บอกนะครับว่าตัวรถใช้งานอยู่เพียง 26,000 โลก็ลองสตาร์ทนิดนึง นี่ สตาร์ทติดแบบนี้เลย โอ้โห 26,631 กิโลณตอนนี้ เดี๋ยวปิดเสียงนิดนึงอ่ะ ตัวจุดอื่นนะครับ รุ่นนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multi เนาะก็จะมีในโหมดควบคุมในส่วนของเขาเรียกว่าปรับเครื่องเสียงนะ มี info ต่างๆ แล้วก็ ในส่วนของการปิดเสียงนิดหน่อย ตัวระบบความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลหน้า ตัวเครื่องเสียงรองรับ CD MP3 USB นะได้นะครับ แล้วก็ช่อง USB ของเขาจะอยู่ทางด้านล่าง จากตัวเขาเรียกว่าตัว Control Air นะครับ แอร์รุ่นนี้ยังเป็นแอร์แบบ manual อยู่ ก็สามารถปรับ ลักษณะแบบนี้ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ นั่งสะดวกสบายเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างแท้ true เลยต้องบอกเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริงนะครับ ใครที่ชอบรถสวย แล้วก็เขาเรียกว่ารถสวย แต่มีความโดดเด่นของตัวรถไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเยอะแยะให้เสียเงินเพิ่ม แค่ไปเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวก็หล่อแล้ว นะครับ ก็ไม่ควรพลาดกับเจ้า Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.2 ตัว GL ปี 2019 คันนี้นะ โอเค ในส่วนของราคาขาย rate ผ่อนนะครับ ปกติคันนี้ ถ้าเป็น 0% ผ่อนเลย 7,000 บาท แต่ถ้าคุณผ่อนแบบสบายเลยนะครับ ก็จะผ่อนอยู่ 8,000 บาทนะ แต่ถ้า ใครอยากซื้อเงินสดคันนี้ขายอยู่เพียง 465,000 บาท เท่านั้นกับเจ้า Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.2 ปี 2019 นะ ไม่ควรพลาด สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์พี่ม่อนเหมือนเคย 098 249 6545 นั่นเอง หรือจะทักมาที่ช่องทางเพจ ทักมาผ่านไลน์ผ่าน Facebook ของร้านก็ได้ที่อยู่ทางด้านล่างที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค วันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่มอดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดติดตาม เพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาส เห็นรถสวยๆ ที่ทีมงานบอยรถบ้านนำมาให้ชมนั่นเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ